ที่จังหวัดชุมพรครับจัดสัมมนาเครือข่ายชาวสวนทุเรียนภาคใต้นะครับเดินหน้าขับเคลื่อนการผลิตทุเรียนคุณภาพเชื่อมโยงเครือข่ายทางระบบครับ โดยเมื่อไรแต่ว่านางกุลฤดีพัฒนะอิมรองอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรในฐานะประธานเปิดสัมมนาเชื่อมโยงเครือข่ายชาวสวนทุเรียนภาคใต้ณโรงแรมลอบมาเนียอำเภอเมืองชุมพรซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างสำนักงานส่งเสริมพัฒนาการเกษตรที่ 5 จังหวัดสงขลากับสำนักงานเกษตรจังหวัดชุมพรและสมาพันธ์ชาวสวนทุเรียนภาคใต้ก็เพื่อให้เครือข่ายเกษตรกรผู้ผลิตทุเรียนเนี้ยในพื้นที่ภาคใต้ได้มีส่วนร่วมในการกำหนดและการแนวทางในการส่งเสริมผลิตทุเรียนคุณภาพภายใต้การสนับสนุนของกรมส่งเสริมการเกษตรและสมาพันธ์ชาวสวนทุเรียนภาคใต้ครับ
กิจกรรมภายในงานค่ะก็มีการทางการเสวนาในเรื่องของอนาคตทุเรียนไทย อันนี้ก็เป็นจากคณะวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒินะคะ แล้วก็การเสวนาในเรื่องของแนวทางส่งเสริมการผลิตทุเรียนคุณภาพ อันนี้ก็เป็นจากสมาพันธ์ชาวสวนทุเรียนภาคใต้ การแสดงนิทรรศการทางวิชาการของผลงานของสมาพันธ์ชาวสวนทุเรียนภาคใต้รวมทั้งแปลงใหญ่ทุเรียนของจังหวัดชุมพร และก็ยังมีการออกบูธนำเสนอผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับการจัดการสวนทุเรียนของภาคเอกชนกันค่ะ รวมถึงกิจกรรมในการยกระดับความสัมพันธ์ของเกษตรกรผู้ผลิตทุเรียนภาคใต้ก็ในงานนี้ค่ะมีเกษตรกรเข้าร่วมการสัมมนามาจากทั้ง 14 จังหวัดภาคใต้เลย มารวมกันจำนวน 400 คนค่ะ
ครับสำหรับสถานการณ์การผลิตทุเรียนในพื้นที่ภาคใต้ซึ่งเป็นแหล่งผลิตสำคัญของประเทศไทยลำดับ2รองจากภาคตะวันออกนะครับกรมส่งเสริมการเกษตรคาดการณ์ว่านะครับในปี 63เนี่ยจะมีปริมาณผลผลิตทุเรียนจากภาคใต้ออกสู่ตลาดรวมกว่า 500,000 ตันโดยจะมีการกระจายผลผลิตไปยังกลุ่มผู้บริโภคทั้งภายในประเทศและต่างประเทศท่ามกลางสถานการณ์นะครับนะโควิด -19 ได้มีการบริหารจัดการเพื่อรองรับผลกระทบที่เกิดขึ้นตั้งแต่ต้นฤดูการผลิตนะครับทางนี้ก็เพื่อเพิ่มขึ้นนะครับนะในพื้นที่ปลูกทุเรียนทั้งในประเทศและก็ประเทศเพื่อนบ้านการแข่งขันมากขึ้นการพัฒนาคุณภาพจึงเป็นเรื่องสำคัญในการกำหนดทิศทางอนาคตของทุเรียนไทยครับ
ค่ะ